บอกบอกคอยเพิ่นก็ดู
ว่าก็ได้ผัวไม่พ้นนี่ก็ดีพ้นตัว <laughs> ลูกชายข่อย มารุ่นโมตัดผมบ่หันแล้วซ้ำ
เอาเด็กมาเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วที่อ่านขาดไปเผยและเสียเลยหนุ่มเป่าไปแค่น้อยบ่ยังเฮ้ยอ่านหนังสือเดินไล่สอยเป่าแค่เสียเดินพอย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 ปากกับเจ้าเดินมาแล้วเขาใส่ เขาใส่เขาใส่ยานี้ไปส่งเดินนั้นป้าไม่ไปละทำยืนทันละผู้ออกจากบ้านละบ้านแรงเดียวออกจากกันละป้าแรงเดียวมีก็ย่อมมันบาดละแก่ทั้งกันเอาไว้พอดาวไปลำโดนของนวลของนวลนะของวนละคือนั้นเนื้อรักมือเวียสวน พี่สองน้ำลงน้ำเสาลงให้ดงละสงองอุดเอานี่ตั้งแต่เดียวเดียวฉันว่าบักลำเที่ยวทั้งหลัดทั้งหลัดทั้งหลัด ทั้งหลัดทั้งหลัดทั้งหลัด ทั้งหลัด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  มันบ่แม่นทางลัดได้ดิที่ที่หมอแค่ลัดทางได้กันเดี๋ยวที
อันนี้ทางเดาบ่
ปอดไงบ่นอกติยางทาเนี่ย โอ้ยอยู่ดีมีแห้งให้แอวแข็งแอวแห้งจังสิตลอดได้ไหมเด้อ ขอบพระคุณครับ โอ้ให้แล้วมันพอบักโตพะนะ นี่ที่แม่บักโต โอ้แม่อีชัดก็พอบักโตพะนะ
อันนี้พ่อบักโตติ อันนี้แม่อีโฮมเด้นี่ ไปใส่ละพ่ออีโฮมอยู่ใส่ละบัด
มาใกล้ๆเบิ้งมาใกล้ๆเบิ้งไปนะไม่ยังละแม่เอามาไปนะ
เออ ก็ต้องมีแนวแลกเปลี่ยนกันแหละได้เงินได้คำนำ เออแม่เข้าปานนั่นขอบคุณครับมาลอยได้ขึ้นลอยล้านได้ไหมเด้อ เอาฟ้อนซอยพอบักโตได้บ้าน เด็กมันแล้วหาขาดไผ่เผยสิเลยเดินลงปองไปแล้วแค่น้อยบ่แค่นี้งานหนังสือกันเดินไล่ซอยปอแค่เสียงเดียวมันพอยพอยบักลำดังมาแล้วเขาใส่ เขาใส่เขาใส่ยานี้ไปส่งละมาละป้าไม่กระทำทินทันละผู้ออกจากบ่ได้ละป้าแรงเดียวออกจากกันละละป้าแรงเดียวมีกระยอมมันมาละแค่ทั้งกันเอามือพอเราไปลำโดนของวันของวันของวันละคือนั้นเนื้อละนั้นมีสองนั้นดองนั้นเสาดงให้ดงละสงบอูดเอานี่ตั้งแต่เดียวฉันว่าปากลำเที่ยวทั้งหลัดทั้งหลัดป่าผมหลงกวงซักพนะมันท่วมไปเรื่อยป่าหรือว่าเสือซาสาวน้ำโตที่เที่ยวหรือว่าเสือเด้อมาสาวสาซาสาวน้ำน้องแนวคนละจ เอาตัวละเขียวเราก็เดียวเท่านั้น เท่านั้นหัวยินเสียงไปเดินดังโทน้องนั่นนะนั่นนะย่อขายกก็ได้มาละยังง่าย ยังไงเรื่องเลยหัวเสาอะไรยินเสียงมันนกเขาเจียงบางบ่อล้อบ่ไงหมอกวางหมอแค้นหมอพินน้ำบ่ รอสักครู่ลูกพี่ มาอ้อยขันงายทั้งวางมาฟังไปบ้านมันมาว่าแม่นเสียงน้องนั่งเดือละว่าใส่เอ้ยถ้าร้องแน่ ร้องแน่ ร้องแน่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 ละว่านั่งแต่แต่ละมาก็แล้วผูกขาพี่ใส่นี่เราจะยุดตัวถ่ายุดอยู่ทะละเข้าหนึ่งเลยหายนกไตไว้มันตัวมันตัวหลอกคนเดือสาสักอยู่นะทั้งหาแล้วไงคอมห้องวางบนนั่นเลยนั่นนะเอมาละก็ได้มาตักทานตักทานมันแต่กลางนกตัวนี้ละสมากะวังนกตัวนั้นละสมากะวังกะวังห้องว่าทักทักกะวังห้องว่าทักทักพอบ่แค้นของบักเฉียดไปพ่อว่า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 
ผู้วูกับผู้วูผู้วู
พ่อแค้นของบักเฉียดไปผู้ผู้พ่อว่าพ่อว่าพ่อว่า บ่ยอมพอเลย พ่อแค้นของบักเฉียดไปผู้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 สัวสัจจาคำนั้นเป็นฐานะนำว่าร่างกายจากขันก็เลยรังเดือนไทยนาโนนแค้นส่วนสังก็ พอนั้น ขอบพระคุณครับ